สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับ มาเบิ่งสาระนะครับ ทางการเกษตรนะครับ ก็คือการเพาะเมล็ดผักหวานป่านะครับ ซึ่งผมได้มาจากต้นนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับก็เริ่มแก่นะครับ บางอันก็ร่วงนะครับนี่ครับก็เลยต้องเก็บมานะครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี นะครับจะนำไปปลูกนะครับ แบบอย่างง่ายนะครับ อันดับแรกก็คือแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้คืนนึง เพื่อให้เปลือกเขาเปื่อยนะครับ จะมีพวกที่ว่าลอยน้ำนะครับเราก็บ่เอา คัดเอาที่จมแล้วก็กระเทาะเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อน เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดก็นำไปปลูกนะครับ จะเป็นการทำลายนะครับ การเพาะเม็ดเขานะครับทำลายการให้งอกไวนะครับ เรียกว่าเปลือกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อน เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดที่แกะแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบเบิ่งนะครับ ตัวใดจมเราก็จังนำไปเพาะนะครับ ซึ่งจะขึ้นง่ายนะครับ ถ้าเกิดบ่จมลอยน้ำเนี่ยก็บ่ต้องเอานะครับ เพราะว่าจะเป็นเมล็ดลีบนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับแนวทิ่มทิ่มลงไปนะครับ จมน้ำครับ ถ้าลอยน้ำบ่ต้องครับ ตัวนี้ผมแกะนะครับ จังนำไปเพาะนะครับ การเพาะก็ง่ายๆครับ สามารถที่ขุดหลุมประมาณสามสิบเซนนะครับ แล้วก็เอาหน้าดินใส่แล้วก็ลงปลูกเลยครับหลุมละสองต้นนะครับสองเม็ดนะครับ ปลูกแบบง่ายๆ เดี๋ยวจังเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่งการกระเทาะเม็ดผักหวานป่านะครับแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ ให้เปลือกเขายุ่ยนะครับ ครับสำหรับเม็ดผักหวานนะครับ ที่เราแช่น้ำสังเกตเทสง่ายๆก็คือตัวได้ลอยนะครับ ตัวได้ลอยก็บ่ต้องเอานะครับล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้าลอยบ่ต้องนะครับ ก็คือเอาเปลือกเขาออกนะครับ บี้เอาเปลือกเขาออกนะครับ เทสง่ายๆครับ ถ้าตัวได้ลอยก็บ่เอา ตัวได้จมเอาครับ ตัวได้จมนี่เน่าถิ่มครับ ตัวนี้ผมแช่ไว้นะครับทดลองเบิ่งตัวนี้ลอยลอยจังซี่ครับบ่เอาครับ ข้างในก็สิฟาวนะครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี เกษตรกรจะบ่ได้เสียเวลานะครับจังซี่ เฮ็ดง่ายๆครับ จุ่ม ล้างทำความสะอาดครับ เอาเปลือกออกนะครับ ครับ มันจะมีสั้นเปลือกนะครับสั้นเปลือกเขา แกะออกจะมีสั้นสองครับ กระเทาะออกครับ ถ้าบ่กระเทาะออกการงอกจะยากครับ ครับผม จะเป็นสั้นสั้นเปลือกเขาตัวนี้สั้นข้างในสั้นเปลือก ผิวเปลือกจะเป็นสีออกเหลืองแล้วก็จะมีครับมีเปลือก นะครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับตัวนี้ข้างล่างทำความสะอาด แล้วก็เทสเบิ่งครับว่า จมบ่ ถ้าจมนี่ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ คือว่า งอกดีครับจังซี่นะ จม ถ้าจมก็ใช้ได้ครับ จมล้างทำความสะอาดนะครับ แกะ แกะออกครับถ้าบ่แกะนะครับนี่ อันดับแรกคือเอาเปลือก เปลือกออก เปลือกเปลือกนอกเขาครับออก อันดับสองก็นี่นะครับข้างในครับ นะครับ ข้างในก็จะเป็นตรงแกะนะครับ ถ้าบ่แกะนะครับ เวลาน้ำน้ำจะซึมยากครับกว่าจะซึม ถ้าปล่อยตามธรรมชาติครับ จะออกหากยากครับนี่ครับ ค่อยๆนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ถ้าเราผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เราก็จะ อัตราในการงอกนะครับ สูงครับ จังไปคลุกยากันรานะครับ ถ้าเพื่อน เอฟ ซี บ่มีก็เป็น ใช้อ่า ไตโคเดอร์มานะครับที่ขยายไว้จังซี่ก็สามารถแช่ไว้ได้นะครับ จมบ่ครับ จมโอเค จมครับ สำหรับเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่มี ต้นผักหวานป่านะครับ ชั้นหนึ่งนะครับนี่เปลือกเขาครับเอา แล้วก็จะเป็นชั้นสองเป็นอันนี้ ตัวนั้นชั้นผิวตัวนี้ชั้นสองจะเป็นกระเทาะครับกว่าน้ำจะซึมเข้าไปได้เพื่อน เอฟ ซี บ้างครับ เราต้องแกะซอยเขา ผม ความพยายามนะครับแกะแกะออกครับ การทำลายนะครับ เฮ็ดให้น้ำนะครับซึมเข้าได้ง่ายนะครับ ซึมเข้าไปเม็ดเขานี่ ได้ง่าย แล้วก็จะออกหากไวนะครับ ถ้าสันเขาจะล่อโดนบางบางอันก็เน่าครับบางอันก็ ถืออ่า หนูหรือว่าอย่างอื่นนะครับขาบไปกินก่อนมันสิงอกครับ จังซี่ เขากับอยู่น้ำปลาเขาจะหล่นลงแล้วงอกของเขาเองครับแต่ กว่าจะผ่านกระบวนการโดนน้ำนะครับย่อยสลาย ชั้นแรกเป็นชั้นเปลือกเขานะครับชั้นเปลือก เปลือกผิวนอกที่เป็น สีผิวนะครับ ชั้นที่สองก็อย่างที่ผมได้บอกเพื่อน เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับนี่ชั้นแรกเนี่ย เปลือกครับผม เปลือกเขานะ เป็นเปลือกที่ติดนะครับ เดี๋ยวชั้นสอง ครับผม ชั้นสองกันจะเป็นแบบนี้ครับ ชั้นสอง ชั้นสองก็เป็น เปลือกอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีสามชั้นนะครับ หุ้มเมล็ด จะแข็งๆนะครับกว่าจะโดน น้ำจะอันนี้ครับตัวนี้จะกรอบ ครับ ชั้นสอง นี่ชั้นสามได้ครับ เทสเบิ่งครับจมบ่ ถ้าจมก็โอเคครับ พวกที่จมนะครับเม็ดจม หลุมละสองต้นนะครับ หรือว่าสองถุงถ้าจะลงถุงดำนะครับ ทีนี้ผมจะเอาไปลงสวนเลยครับ ขุดสามสิบเซนแล้วก็สาม เอาลงแล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับ ตัวได้ลอยก็ แสดงว่า เขาหลีบครับ เราก็เทสเบิ่งค่อยๆเฮ็ดไปครับ การเกษตร ครับ ต้องมีความอดทนนะครับ กว่าจะได้ เป็นต้นหนึ่งมานะครับ เพื่อน เอฟ ซี ไปซื้อเพื่อนก็อย่าไปต่อมันครับ กว่าจะได้มากกว่าจะเพาะ กว่าจะงอกครับต้นหนึ่ง นะครับ กว่าจะออกยอดนะครับเนี่ย ถ้าแกะแบบนี้โลขายโลละสองไอ้สี่ร้อยห้าสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ เป็นคุกยากะลา นะครับ แต่โดยทั่วไปที่เขาส่งไปเขาจะ เอากระเทาะแค่สั้นนี้ไปนะครับมันจะเจอปัญหาเห็นหลายเห็นหลายส่วนนะครับ อ่าล้างออกสั้นนี่นะครับไปคลุกยากันราเลยครับ มันจะมีเปลือกหุ้ม จาก มันเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เปลือกหุ้มตัวนี้ก็ไป ชุบยากันราจะออกสี บางคนเอาไปมันแห้งก็ถิ่มลงน้ำลอยว่าซั่น ตัวใดลอยเนี่ยก็คือบ่งอกแน่นอนครับนี่ก็เสียความรู้สึกครับคนใดที่เอาไปเพาะนะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าจะค้าขายนะครับก็ เอ่อ เอาของดีไปให้เกษตรกรนะครับเพิ่นสั่งซื้อมานะครับก็ ลองเบิ่งครับ ตัวนี้ของผมออกบ่หลายครับถ้าออกหลายก็ จะได้ จำหน่ายคือกันครับแต่นี้ส่วนนี้ก็จะเป็นเพาะไว้นะครับไว้ปลูกในสวนนะครับ ซึ่งออกบ่กี่ต้นนะครับ สาเหตุการ ที่ว่า แกะออกก็เพราะว่าน้ำจะซึมในเข้าตาเขานี่มันจะออกหากไว ต้นอ่อนก็จะเกิดไวครับ ถ้าจั่งซี้กว่าจะซึมนะครับ ในชั้นสองครับ ครับ ใช้เวลาครับ ปกติต้องใส่ถุงมือนะครับ ใส่เล็บแกะถ้าทุบเม็ดเขาก็แตกแล้วครับ มันจะลื่นนะครับเมือกมันจะลื่น ชั้นสอง จริงๆเพิ่นก็แช่ไว้คืนหนึ่งแหละครับค่อยมาขยำเฮ็ดให้มันเปื่อยครับ พาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่งครับ การ กระเทาะเม็ดผักหวานนะครับ ให้มันแห้งจักนิดนึงก็จะแกะง่ายครับชั้นสอง จมบ่ครับจม ให้แห้งครับให้แห้งจักนิดนึงก็จะแกะง่ายครับผม แต่ต้องเทสเบิ่งว่ามันจมบ่ครับ ถ้าตัวใดจมก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้ น้ำจะซึมครับแกะนะครับเพราะเรา นำไปใส่เองนะครับก็จะละเอียดนะครับ ถ้าบ่ละเอียดก็ ปลูกไปก็ เสียเวลาซื่อครับบ่เกิด บางอันก็เน่านะครับเห็นบ่ เน่าครับทิ่มครับ ตัวลอยก็ คิดว่าจะเน่าครับ ก็ซั่นก็บ่ตึงครับจั่งซี้นะครับ จมบ่จม โอเค จะได้ ต้นผักหวานที่ งอกนะครับโดยที่บ่เสียเวลานะครับ ซุมใดไอ้หน่วยบ่สุกคักนี่ครับต้องปล่อยให้แห้งจักนิดหนึ่ง เพราะว่าเขา จะแกะยากครับหน่วยมันสุกนะครับ หาหน่วยสุกๆนะครับ ผมจะแช่ไว้ก่อนครับ แช่ไว้อีก แช่ไว้คืนหนึ่งครับ จมบ่ครับบ่จมเอา เทศคือจมบ่จมนะครับสำคัญ จั่งไปปลูกนำกันนะครับ นี่ครับผม หลายๆต้นแล้วครับ หลุมละสองต้นครับ สิบกว่าหลุมแล้วครับ เรียนรู้ไปนำกันครับ ยังไงก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ การทำลายการฟักโตนะครับของเมล็ดผักหวานป่า อย่างง่ายนะครับ สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับนี่ งอกงอกไวครับงอกดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ